สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไอ ที ดี มีคำตอบ IT e-learning ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะสำหรับวันนี้เรามาสรุปประเด็นนี้กันนะคะ ว่าเป็นผู้ทุพพลภาพในมาตรา สามสิบสาม หรือมาตรา สามสิบเก้า นะคะ ปัจจุบันรับเงินทดแทนการขาดรายได้จากประกันสังคมอยู่ทุกเดือนนะคะ แล้วแบบนี้จะได้รับเงินบำเหน็จหรือเงินบำนาญนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาสรุปประเด็นนี้ให้กับผู้ประกันตนนะคะ และผู้ประกันตนท่านนี้จะได้รับเงินสิทธิประโยชน์กรณีชราภาพเลยไหมนะคะ หรือต้องรอให้อายุครบ ห้าสิบห้า ปีนะคะ สำหรับสิทธิประโยชน์กรณีทุพพลภาพนะคะ ที่ต้องทราบก่อนก็คือ เราจะมีเงินอยู่สามส่วนที่จะได้รับจากประกันสังคมนะคะ ก็จะมีเงินค่ารักษาพยาบาลในกรณีที่เป็นผู้ทุพพลภาพและต้องเข้ารับการรักษานะคะ ในกรณีที่เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลของรัฐนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยในผู้ป่วยนอกนะคะ ก็จะเบิกค่าใช้จ่ายได้เท่าที่จ่ายจริง หรือจะใช้สิทธิ์บัตรทอง สามสิบ บาทก็ได้นะคะ ส่วนสถานพยาบาลเอกชนนะคะ กรณีเป็นผู้ป่วยนอก เบิกได้เท่าที่จ่ายจริงไม่เกิน สองพัน บาทต่อเดือน กรณีเป็นผู้ป่วยในนะคะ เบิกได้เท่าที่จ่ายจริงไม่เกิน สี่พัน บาทต่อเดือนนะคะ ค่ะแล้วก็จะมีเงินก้อนที่สองก็คือเงินค่าพาหนะ ที่เข้ารับการรักษาหรือเข้าบริการทางการแพทย์นะคะ จะได้เหมาจ่ายเดือนละ ห้าร้อย บาทก็ต้องมีใบเสร็จในการเบิกด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเงินทดแทนการขาดรายได้ จะแยกเป็นกรณีทุพพลภาพรุนแรงกับทุพพลภาพไม่รุนแรงนะคะ ทุพพลภาพรุนแรงนั้นได้อัตราร้อยละห้าสิบของค่าจ้างตลอดชีวิต ตั้งแต่เดือนละ แปดร้อยยี่สิบห้า บาทถึง เจ็ดพันห้าร้อย บาท คิดจากฐานค่าจ้างที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นอยู่กับว่าผู้ประกันตนที่เป็นผู้ทุพพลภาพท่านนี้นะคะ ส่งเงินสมทบเดือนละเท่าไหร่นะคะ กรณีทุพพลภาพไม่รุนแรงก็จะ รับเงินทดแทนการขาดรายได้ตามหลักเกณฑ์ ซึ่งก็อาจจะร้อยละสามสิบเป็นระยะเวลา สิบห้า ปี หรือขึ้นอยู่กับความรุนแรงอีกครั้งหนึ่งสำหรับใครจะเป็นผู้ประเมินว่าเป็นผู้ทุพพลภาพรุนแรงหรือไม่รุนแรงนั้น ก็คือแพทย์ที่ประกันสังคมระบุที่อาจจะอยู่ในโรงพยาบาลของรัฐนะคะ ว่าแพทย์ท่านนี้นะคะ เป็นแพทย์ที่ประกันสังคมกำหนดไว้ว่าให้เป็นผู้ประเมินผู้ประกันตนว่าเป็นผู้ทุพพลภาพรุนแรงหรือไม่รุนแรงนะคะ นอกเหนือจากการมีบัตรคนพิการแล้วต้องเข้าไปประเมินที่แพทย์ที่ประกันสังคมกำหนดในโรงพยาบาลของรัฐด้วยนะคะ ถึงจะทราบว่าเราเป็นผู้ทุพพลภาพรุนแรงหรือไม่รุนแรงนะคะสำหรับในกรณีที่เป็นผู้ทุพพลภาพแพทย์วินิจฉัยแล้ว และก็รับเงินทดแทนการขาดรายได้ ทุกเดือนอยู่แล้วเราจะได้รับเงินบำเหน็จหรือบำนาญดูจากไหนนะคะ เราก็อ้างถึงกฎกระทรวงกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการระยะเวลาและอัตราการจ่ายประโยชน์ทดแทนในกรณีชราภาพพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ระบุไว้นะคะในข้อ เจ็ด ข้อสี่ย่อยนะคะ ระบุไว้กรณีเป็นผู้ทุพพลภาพให้จ่ายเงินบำเหน็จชราภาพเมื่อมีคำวินิจฉัยให้เป็นผู้ทุพพลภาพนะคะ ดังนั้นจากประเด็นที่กล่าวถึงหรือคำถามที่ถามมานะคะว่าเป็นผู้ทุพพลภาพมาตรา สามสิบสาม หรือมาตรา สามสิบเก้า รับเงินทดแทนรายเดือนจากประกันสังคมอยู่ทุกเดือนและแบบนี้จะได้รับเงินบำเหน็จหรือเงินบำนาญนะคะ ก็สรุปเป็นแนวทางให้ดังนี้นะคะ ในกรณีที่ผู้ประกันตนท่านนี้มีคำวินิจฉัยแล้วว่าเป็นผู้ทุพพลภาพและได้รับสิทธิ์เงินทดแทนการขาดรายได้จากประกันสังคมทุกเดือนนะคะ ผู้ประกันตนท่านนี้ก็สามารถใช้สิทธิประโยชน์กรณีชราภาพ รับเงินบำเหน็จจากประกันสังคมได้ทันทีนะคะ โดยไม่ต้องรอให้อายุครบ ห้าสิบห้า ปีเต็มนะคะ แต่จะไม่ได้รับเงินบำนาญชราภาพนะคะ จะได้รับเฉพาะเงินบำเหน็จหรือเงินก้อนที่สะสมไว้นะคะ แม้ผู้ประกันตนท่านนี้จะส่งเงินสมทบมาแล้ว หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนนะคะ ก็จ่ายทางประกันสังคมจะจ่ายเงินรายเดือนเฉพาะสิทธิประโยชน์ใดสิทธิประโยชน์หนึ่งนั่นก็คือสิทธิประโยชน์กรณีทุพพลภาพก็จะไม่ได้จ่ายกรณีชราภาพนะคะ กรณีชราภาพก็รับเป็นเงินก้อนไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็คงสรุปประเด็นนี้เพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอบคุณสำหรับคำถามขอบคุณที่ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ